โอมชานติ วันนี้วันที่ 15 เดือนเมษายน ปี 2023 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ให้รับใช้บำรุงความสุขให้กับกันและกันอย่างต่อเนื่อง ให้อยู่ในความสุขและในความเพลิดเพลินตลอดเวลาและแบ่งปันความสุขนั้นคือการดูแลเอาใจใส่ที่เต็มไปด้วยพลังที่สุด คำถามของเมอรีในวันนี้อะไรคือหนทางที่จะยกระดับ state ของลูก อะไรคือสิ่งหลักๆที่ลูกจะต้องใส่ใจ คำตอบเพื่อที่จะทำ state ของลูกให้สูงส่งข้อที่หนึ่งให้มีความกล้าหาญที่จะเป็นผู้พิชิตการติดยึด ข้อที่สองจงเก็บชาร์จอะไรที่ลูกพูดกับบาบาไว้ในขณะที่จดจำท่านและนานเท่าไหร่ที่ลูกได้จดจำท่าน ข้อที่สามลูกจะต้องมาเป็นผู้พิชิตการนอนหลับ ข้อที่สี่ลูกจะต้องดูแลร่างเก่าของลูกและก็ยังลืมมันด้วย ข้อที่ห้าจงทำธรรมชาติของลูกให้สูงส่ง อย่าได้รับอิทธิพลโดยธรรมชาติของลูกและขณะเดียวกันรังความใครๆข้อที่หกจงขจัดข้อบกพร่องทั้งหมด แล้วจงมาเป็นเพชรที่บริสุทธิ์ ข้อที่เจ็ดจงมาเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมที่จะให้ความสุขกับทุกๆคน บาบาต้องการให้เราเก็บเกี่ยวคุณสมบัติทั้งเจ็ดอย่างนี้ไว้ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกเมื่อใครกล่าวสิ่งผิดๆกับลูกเพียงแต่อยู่เงียบๆอย่าได้เข้ามาสู่ความขัดแย้งด้วยปากของลูก ลูกจะต้องอดทนกับมันจงให้ประโยชน์กับกันและกัน จุดที่สองฝึกฝนที่จะมองดูที่ดวงญาณพี่น้องของลูกด้วยดวงตาที่สามแห่งความรู้ของลูก พิจารณาตัวลูกเองเป็นพี่น้องชายและให้ความรู้กับพี่น้องของลูก ทำการฝึกฝนทางจิตวิญญาณแล้วก็ยังทำคนอื่นให้ทำ จงเพียรพยายามเพื่อตัวลูกเองอย่าได้มองดูที่คนอื่น พรของบัพดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกเป็นผู้รับใช้ที่สูงส่งแล้วทำให้ทุกๆคนยกทุกสิ่งด้วยพลังใจของลูก ขอให้ลูกเป็นผู้รับใช้ที่สูงส่งแล้วทำให้ทุกๆคนยกทุกสิ่งให้ด้วยพลังใจของลูก ปัจจุบันหลายๆดวงญาณกำลังกระหายต่อความร่วมมือของลูกแต่พวกเขาไม่มีพลังของตัวเขาเอง ลูกจะต้องให้การช่วยเหลือด้วยพลังของลูกโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นลูกผู้รับใช้ผู้ที่เป็นเครื่องมือจะต้องมีพลังของพลังทั้งหมด เพราะบามาได้ยกพลังทั้งหมดให้กับลูกๆในชั่วขณะสุดท้ายและงานนี้ก็กำลังถูกทำด้วยความตั้งใจเช่นนั้น ให้ทำตามพ่อในหนทางเดียวกันยกพลังของลูกให้กับดวงญาณและงานรับใช้ก็จะ ถูกทำให้สำเร็จตามเวลาอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ คติพจน์ในวันนี้อะไร ที่ไหนมีพลังของความเป็นหนึ่งเดียวและพลังของการเพ่งรวม ความสำเร็จก็จะได้รับอย่างง่ายดายที่ไหนมีพลังความเป็นหนึ่งเดียวและการเพ่งรวมความสำเร็จก็จะได้รับอย่างง่ายดายอัจจะโอมชานติ